ไหนวันนี้ใครพบกับพระสองรูปดีใจบ้างยกมือขึ้น
อีกครั้ง
เราจะได้บรรยายเต็มที่ไม่ดีใจเราบรรยาย10
ดีใจ
นาทีลงเลยก็ได้นะแล้วแต่
ลงได้เลยฮะ
10 นาทีแต่ปัจจัยเท่าเดิมนะเจริญพร <coughs> ครับเพราะผู้ฟังไม่พอใจฟัง เราบรรยายตามหน้าตาผู้ฟัง ในวันนี้ใครพบพระรู้สึกดีใจบ้างยกมือขึ้นครั้งที่สอง เสียใจเอามือลง นั่นไง
ยังมีอยู่นะ
ไม่จริงใจกับพระเลย
โอ้โห
คนเราถ้าไม่จริงใจมันไปกันไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
แหมมีอะไรใหญ่โตฟึบฟับฟึบฟับแต่ไม่จริงใจกับสิ่งที่ทำจรรยาบรรณเสือดำนี่มีอยู่แล้วนะ
มีแล้ว
จรรยาบรรณเคร่งเลยนะแต่ไม่ปฏิบัติตามมันก็แค่นั้นแหละ
ครับ โอ้โห
ไหนใครดีใจพบพระสองรูปยกมือขึ้นครั้งที่สาม จ้าดีใจเอามือลง เอาลงได้แล้วโยม เหมือนโยมจะไม่ค่อยไว้ใจพระ หนึ่งไม่จริงใจ
สองไม่ไว้ใจ
มันไปกันไม่ได้
ใช่ครับ
อะไรโยมทุกคนทุกท่านขออนุญาตเช็คภูมิภาคหน่อยใครมาจากภาคเหนือมาอยู่บริษัทของเรายกมือขึ้นคนเหนือ
คนเหนือมาทำงาน
รู้นิสัยกันเราจะไม่โกรธกัน
โอ้โหเยอะวันนี้
คนเหนือทำอะไรไม่ค่อยชนะหรอกครับ
ใช่ครับ
เจ้าเจ้าเจ้าตลอด ออกแนวเสมอซะเป็นส่วนใหญ่เขาเจ้าไม่ใช่เจ้าคนอีสานบ้านอาตมายกมือขึ้นโยมคนอีสาน
โอ้โห
คนอีสานหรือรากศัพท์เดิมก็คือไฮโซ
ไฮแปลว่า
สูง
โซ
อดอยาก เอี่ยมพอดี ไฮโซ
อดอยากยังสูงโอ้โห
อดอยากยังสูง อยู่ทุกแก่ทุกมุม
ทุกจุดเลย
แหม กาแฟมันออกมาเร็วจังเลย คนภาคกลางยกมือขึ้นคนภาคกลาง
โอ้โหมาทำงานที่นี่
และใครเป็นคนกรุงเทพแท้ๆยกมือขึ้น
โอ้โห
ปรบมือปรบมือ
ปรบมือทำไมครับอาจารย์ครับ
เอ้าต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ต้องมีเหตุผลหรอก 3-4 ปีไหมเนี่ยเขาให้ทำอะไรก็ทำอย่าไปคิดมาก แหมทำอย่างกับไม่ชิน คิดอะไรได้ที่ไหนล่ะ 3-4 ปีเนี่ย พวกคิดมากอยู่ได้ที่ไหนล่ะ เจริญพร อย่าไปคิดอย่าไปคิดทำไทย
โอเคผมจะไปคิด
เจริญพร เจริญพรโยม
นี่คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพที่ต้องตบมือให้เพราะว่าก่อนที่อาตมาจะมาอยู่กรุงเทพนั้น
ครับ
อาตมาได้จากคอนสารชัยภูมิไปอยู่ขอนแก่นกำลังจะเข้ากรุงเทพก็เลยหาข้อมูลกรุงเทพโยมเคยดูหนังฝรั่งไหมที่เขาพิมพ์เร็วๆอ่ะ
โอ้โหเก่ง
โอ้โหมันอ่านรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีมลภาวะเป็นพิษ
ครับ
ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ แต่คนกรุงเทพอยู่ได้อะ
เขาเก่งไง
หายใจเอาอะไรไม่รู้ขาวๆเข้าไปโอ้โหเยอะแยะมากมาย
โอ้โห
คนกรุงเทพเป็นคนที่น่าสงสารเวลาเทศกาลไม่มีจังหวัดให้กลับ สงกรานต์ไปไหนอะ ไม่ได้ไปไหนอะเป็นคนกรุงเทพ เธอไปไหนกลับขอนแก่นพระเนาะตอนนั้นเขาเหนียวมวนกระดอโอ้ยเวบมนุษย์เนาะคืออย่างคืนมนุษย์ว่าธรรมดาคนใต้บ้างยมคนใต้ยมมาขึ้นคนใต้
โอ้เล่นเว็บครับ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
คนใต้ส่วนมากจะน้อยกว่าทุกภูมิภาคแต่คุณภาพคับแก้วแกนนำหลักๆนี่คนใต้หมดเลยนะ
ครับ เช่น เอา
จตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสเกลือก่อแก้วพิกุลทองวีรการมุสิกพงศ์วีรการเพิ่งอายุ6 ขวบ
6 ขวบ
ถ้าวีระนี่60 ปีแต่วีรการนี่เพิ่ง6
ครับ
ขวบถ้ารวมกันก็66 ปีการแปลว่าอะไรโยมวีระอ๋อแปลว่าที่รักครับพ่อตั้งให้กลัวติดคุกครับอยากให้เป็นที่รักของทุกคน
โอ้ ครับ
ก็เลยเป็นวีรการ
โอ
นะท่านสุเทพเทือกสุบรรณ
้ ครับ
เนี่ยคนใต้หมดเลยเนาะสังเกตไหม
คนใต้
ทำไมคนใต้ต้องเป็นแกนนำหลักเมื่อกี้ไงก็ขึ้นมา
โอ้โห
กล้าคิดกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
เห็นไหมไม่ธรรมดาท่านสุเทพจำได้ไหมฮะตั้งแต่ผมเล่นการเมืองทำไมเงียบกันขนาดนั้น
<laughs>
ผมไม่เคยทุจริตเลยแม้เพียงครั้งเดียวโอ้โห
โอ้โห
กล้าพูดเนาะ ไม่ธรรมดาจริงไม่ธรรมดาอยากฟังใครก่อนฮะอยากฟังใครก่อน คุณจตุพรพรหมพันธ์เหรอโอ้ยตอนนี้อยู่ในคุกเลยทีเดียว
ครับ
คุณจตุพรจะอ้วนๆหน่อยคนอ้วนคอก็จะสั้นๆหนึ่งนะ
ใช่ เหมือนนะเนี่ยทุกวันนี้เหมือนนะเนี่ย
เอาคุณณัฐวุฒิแล้วกันณัฐวุฒินึกเสียงง่ายพี่น้องครับเพื่อนผมเล่าซีรีส์เรื่องเปาบุญจิ้นให้ฟังครับพี่น้อง
<laughs> ครับ อืม
หากภรรยาของจันเจ้าทำผิดกฎเสียเอง
ครับ
ถูกเปาบุญจิ้นตัดสินประหารชีวิต
โอ้โห
คำถามคือ จันเจ้าจะช่วยภรรยาไงครับพี่น้องหนึ่งร้องขอชีวิตกับท่านเปาตืดผิดครับพี่น้องจันเจ้าไม่ทำแบบนั้นเดี๋ยวทั้งที
ครับ
สองลำบากนะคนอีสานต้องพูดใต้เนี่ย เราไม่มีทองแดงเราต้องดัดเอาไง
ไม่มี
สองจริงภรรยาหนีไปเลยเพราะจันเจ้ามีวิทยายุทธที่ล้ำเลิศ
โอ้โห ครับ
ตืดผิดที่เช่นกันครับพี่น้องเขาไม่ทำแบบนั้นมันจะดีเขาบอกว่าก่อนที่ท่านเปาบุญจิ้นจะสั่งประหารชีวิตใครครับพี่น้องเขาจะสั่งให้เปิดมีดครับแล้วโยนติ้วจังหวะก่อนที่จะโยนติ้วครับพี่น้องครับให้จันเจ้านั้น
ใช่
ขอไปพี่น้องเจ้าใจอ่อยด้วยนะครับมันจะมีคำพูดเป็นหมอม
ใช่
เอามือไปจับ
อืม
กราบขอไปอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ไปจับไข่เปาบุญจิ้นครับพี่น้องครับก่อนที่เปาบุญจิ้นจะโยนติ้วครับให้จันเจ้านั้นบีบสุดแรงเกิดเปาบุญจิ้นจะพูดทันที ปล่อย
แว
โอ้โห ไหนๆก็เล่นแล้วเล่นมันครบครับพี่น้อง
อ๋อนึกถึงสารไข่ฟง
เปาบุญจิ้นอยู่ประเทศจีนสารไกฟงยิ่งยุยครับพี่น้องยิ่งยุย
ครับ
สั่งประหารชีวิตคนนี้คนนั้นพอเข้ามาไทยแลนด์แดนปราบเซียนครับพี่น้องชีวิตเปาบุญจิ้นก็ตกต่ำถึงขีดสุดกลายเป็นบงทักฟอกครับพี่น้องครับ
ใช่ เป็น
ชนิดซองด้วยนะครับเขาขยี้สนาซีดเลยเสียบุคลิกเปาบุญจิ้นเลยหน้าเก่าเกินไป
ครับ
ก็เหมือนเทพโปไซดอนพี่น้องรู้จักเทพโปไซดอนนะเป็นลูกของท่านเทพตุ๊ดเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำฝรั่งมังค่านับถือเทพแห่งมหาสมุทรพอเข้ามาไทยแลนด์แดนปราบเซียนครับพี่น้องชีวิตก็ตกต่ำถึงขีดสุด
ใช่ กลายเป็น
อาบอบนวดครับพี่น้องครับ โอ้ ถือสามแง่งดูแลน้องๆใกล้ๆกับนาตาลี หลังๆเนี่ยก็โดนปิดไปเยอะเสียกำบลเศรษฐกิจเมืองไทยก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
นะท่านรองนายกก็ต้องยืมนาฬิกาเพื่อนมาได้
ครับ
อดีตผบ.ตร.ก็ต้องไปยืมเงินเพื่อน300 ล้าน ดาราก็ต้องเรียกสินสอดแพงๆ30-40 ล้าน
ใช่
อดีตก็ไม่ใช่อดีตยังเป็นอยู่นะประธานบริษัทใหญ่ๆก็ต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์มากิน ก็
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เนี่ยแต่ประเทศเราก็กำลังจะพัฒนาเพราะเราเก็บภาษีอย่างกับแคนาดา
ใช่ ราคาเหล้ายาเทียบเท่าสวิต
คุณภาพชีวิตอย่างกับโรฮิงญา ตอนนี้พอพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องไทยออยทุกคน เราต้องเอ่ยชื่อเพื่อจะได้มีส่วนร่วม เข้าสู่ประเด็นของพวกเราดีกว่า
ครับผม
เอาก็แหมหัวข้อบอกกล้าคิดกล้าพูด
กล้าคิดกล้าพูด
คิดว่านาฬิกาท่านยืมเพื่อนมาจริงๆไหมโยม ท่านหมายถึงในบริษัท
ในบริษัทเรา
ไม่ต้องไปข้างนอกสิ
ครับ
อันตรายอันตรายคงนะนิดหนึ่งนะโยมขออนุญาตเช็คสถานภาพนิดหนึ่งนะ
มันมีผลนะ
มีผลต่อความซื่อสัตย์ต่อการทำงานนี่ทีมงานเรานี่ก็กำลังให้กำลังใจกันอยู่
ครับ โอ้โหนี่สำคัญ ครับ
ไหนใครแต่งงานแล้วโยมยกมือขึ้นจากใครแต่งงานแล้ว
นี่เยอะเยอะเยอะ
กรุณาอย่ามองเพื่อนนะโยมนะ การแต่งงานไม่ใช่การบ้านไม่ได้ลอกกันง่ายขนาดนั้น ไม่แต่งระบาดแต่งน้ำในหน้าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโยมใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นโยม
โอ้โห
โอ้
ไปทำอะไรอยู่โยม อย่าเอาเล่นอย่าเล่น
แถวหน้าอย่าไปยุ่งสิ ยุ่งแถวหลังเป็นต้นไปไอ้นี่ พี่ก็เตือนน้องไม่ทัน
พระผิดไปแล้ว
แถวหน้าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งไม่ได้เลย
พระขอโทษ
ไม่ใหญ่จริงเขาไม่มานั่งหน้าหรอกเชื่อพี่ เวลาเล่นมันเล่นแถว2แถว3เป็นต้นไป อย่าไปแตะต้องแถวแรกไม่เอาไม่เอาสิ
ผิดไปแล้ว
ขออภัยน้องยังใหม่อยู่ ยังอยู่ไม่เป็น นุกอยู่ให้เป็น
เอาอยู่ให้เป็น
เราเป็นที่กำลังพัฒนาพูดได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง เจริญพรนะโยมนะเขาบอกคนยังไม่แต่งงานตายไปจะตกนรกโยม
อุ้ย
สาเหตุเพราะคุณไม่ดำรงเผ่าพันธุ์มวลมนุษยชาติ
ครับ
จนทำให้โรงเรียนต้องโอ้โหเกิดอัตคัดขาดแคลนเด็ก
เด็กน้อย
ต้องมายุบต้องมารวมกันเยอะแยะมากมายมหาวิทยาลัยนี้ไม่ค่อยมีใครเรียนแล้วนะอีก 10 ปีจะส่งผลกระทบเป็นอย่างมากและเขามีสวัสดิการให้มากมายใครที่แต่งงานแล้วนะก็มีลูกมีอะไรกันไปนะพวกเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เป็นพระ
ก็น้อยแล้ว ครับ ครับ
ใครแต่งงานแล้วยกมือขึ้นโยมใครแต่งงานแล้ว กรุณาอย่ามองเพื่อนนะโยมนะ นี่เหล่านี้ไม่ตกนรกคุณโยม
เพราะว่า
เขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
มันก็แล้วแต่
แหมโทจิกเป็นไก่เลย มันก็แล้วแต่สามียักษ์ภรรยามารก็เป็นนรก
ครับ
สามีเทวดาภรรยานางฟ้าก็เป็นสวรรค์
ถูกต้อง
สามียักษ์เป็นยังไงก็บีบคอเมียไง
โอ้โห
เมียหนีไปง้อขอคืนดีไม่คืนดีไลน์ไปแม่อ่านอ่านแล้วไม่ตอบแขวนคอลูก11
ครับ
เดือนให้มันตายซะเลยแขวนคอตัวเองตายตาม
โหดนะนี่
ออกเฟซไลฟ์สดๆให้คนดูด้วย
ครับ
นี่คือสามียักษ์ภรรยามารเป็นยังไงรักกันใหม่ๆแต่เองแต่เองแต่งงานปุ๊บเริ่มตั้งท้องก็ความเป็นพ่อแม่ซ้อมไว้พ่อจ๋าแม่จ๋า
พูดเพราะมาก
ผ่านไป3 ปีขออภัยนะโยมมึงอยู่ไหนนี่มึงอยู่ไหนนี่ อ๋อก็อยู่วัดสิจ้ะฮะไปอยู่ทำไมวัดเนี่ยเอาก็บวชสิใครใช้มึงบวชนี่ก็บวชด้วยศรัทธานี่แหละจ้ะฮะมึงบวชมานานหรือยังนี่30 กว่าพรรษาแล้วจ้ะนี่ใครนี่เจ้าอาวาสจ้ะ
เขาโทรผิดพระอาจารย์ก็ว่าไป
ว่าจะโทรหาผัวติดเบอร์หลวงพ่อก่อน
เอา
สมาร์ทโฟนมือแตะได้ที่ไหนมันไปเลยนะ
มันไปเลยมันไว
แตะปุ๊บมันโทรหาเลยทีเดียว
ใช่
อันตรายผู้หญิงรักกันใหม่ๆก็จะเป็นช้างเท้าหลัง
ครับ ใช่
ไปดูหนังไหมพี่จะพาไป
เอาไปสิ
จูงไปไหนก็ได้ไปทานข้าวกับพี่ไหม
ไปหมด ไป
จูงไปไหนก็ได้พอแต่งงานปุ๊บเริ่มเป็นช้างเท้าหน้าโซฟาแบบนั้นม่านแบบนี้
ครับ โอ้โห
พอแต่งงานไป 3-4 ปี ช้างทั้งตัว
อืม
โอ้มันกินหรือเขมือบเนี่ยฮะ สายเป็นแฟนนั่งดูรูปเมื่อไหร่จะออกมาจากรูปอะมาเป็นเมียพี่
โอ้
แต่งงานไป5 ปีน้องดูรูปดูเมีย เมื่อไหร่มึงจะกลับเข้าไปในรูป ยาวกันเล่น
ยาวเล่น
สวยที่สุดก็คือภรรยาเรา
คือคู่ของตัวเอง
หล่อที่สุดก็คือสามีเรา
ใช่
จุดหมายปลายทางไม่สำคัญหรอกว่ามันอยู่ที่ไหน
มันสำคัญที่ว่า
เมียให้ไปหรือเปล่า ก็ว่ากันไปผ่านเรื่องสถานภาพไป
ครับ
รู้เรียบร้อยแล้วนะโยมเนาะ
โอ้โหอยู่ในห้วงเวลาของโอ้หลังจากวันวาเลนไทน์มาตรุษจีนมาโอ้โหสุดยอดเลยนะ
วาเลนไทน์ก็แบบฝรั่งมอบดอกไม้ให้กัน
ใช่ครับ
ตรุษจีนก็ไหว้นี่วันนี้แบบไทยๆ
วาย แบบไทย
ไหว้ต้นไม้ไหว้ไก่ไหว้อะไรไป ออกมาแปลกประหลาดเหลือเกิน
ๆใช่แล้วอาจารย์
การซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรตกไปเพราะคุณอาจจะเก็บได้แล้วมาเขียนทีหลัง
ไม่มีผล ก็เขียนได้
คุณเอาเมือ DNA คุณอาจจะไปขึ้นเงินมันก็ต้องจับอยู่แล้ว
ครับ
การจะซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกต้องคุณต้องหาเพื่อนมา40 คน
โอ
เพื่อเป็นพยาน40
้
ปาก ให้แม่ค้าจำหน้าคนให้ได้คุณก็ต้องจำหน้าแม่ค้าให้ได้
ต้องจำ
แหมถ้าเป็นครูปรีชาถูกนะ
ครับ
มันก็ต้องเป็นลักษณะนั้นแหละซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้าครูลุงจรูญถูกมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไปนะโยมนะที่อยากให้โยมได้ยิ้มได้หัวเราะเพราะว่า
มีเหตุผล
ความสุขสำคัญมากเลย
ความสุขสำคัญรอยยิ้มและเสียงหัวเราะสำคัญมาก
ความสุขอยู่ที่ไหนโยมตอบแบบชาวพุทธก่อนความสุขอยู่ที่ไหน นี่ตอบแบบทางการแพทย์หน่อยความสุขอยู่ที่ไหนโยม
ครับ
อาตมาจับอะไรอยู่ หนังศีรษะมั้งเจริญพร มองให้ลึกนิดนึงสมอง
สมองเรา
ในสมองเรามีสารความสุขอยู่4สารเราจำได้แค่สารที่4คือสารเอนโดหรือเอนดอร์ฟินก็แล้วแต่แปลว่าสารสำราญทุกครั้งที่เรามีความสุขสารนี้จะหลั่งออกมามีมากตอนออกกำลังกายจริงๆมีอยู่4สารเซโรโทนินแรคตาซินแอนตาซิน
สี่สาร เอนโดฟิน ครับ ครับ แอนตาซินผมคุ้นนะ
อย่ามั่วสิครับพระอาจารย์ครับผมรู้ทันโดพามีนสารสำเร็จตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ในระเป้าหมายเมื่อกี้นี้ได้ตามเป้าหมายนั้นสารนี้ก็จะหลั่งออกมา
ครับ เป้าหมาย ครับ
ความซื่อสัตย์สุจริตอะไรนะซื่อสัตย์ โปร่งใส จริงใจอะไรสักอย่างนี่แหละ ชัดเจน4อย่างลืมไปอันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ
ถือว่าโอเค
ก็เกิน 60-70% อยู่นะครับ
ใช่
ท่องแล้วแต่มันจำได้ประมาณนี้ ต้องซื่อสัตย์ต้องโปร่งใสตั้งเป้าไว้ได้ตามเป้าหมายนั้นสารโดพามีนจะหลั่งออกมาอยากดื่มกาแฟได้ดื่มอยากทานคุกกี้ได้ทาน
ครับ
ตั้งเป้าอะไรได้ตามเป้าหมายนั้นโดพามีนล้วนๆเซโรโทนินสารสงบเดี๋ยวตอนท้ายๆจะพาทำ
จะพาทำ
ออกซิโทซินสารสัมพันธ์พ่อแม่ลูกรักกันครอบครัวแรกหัวหน้าลูกน้องหรือจะเรียกว่าพนักงาน
ครับ
บางที่ไม่เรียกคนงานเรียกว่าพนักงานมีความเท่าเทียมอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ถูกต้องพระอาจารย์
ก็อยู่ด้วยกันยังมีความสุขนะโยมนะพ่อคนหนึ่งพูดกับลูกไม่ดีต้องขออภัยจริงมีคำหยาบในตัวอย่างแต่ปีนี้มึงสอบตกอีกนะมึงต้องเรียกกูว่าพ่อ
โอ้โห
ลูกก็ครับประกาศผลสอบออกมาพ่อก็ถามลูกด้วยความห่วงใยผลสอบเป็นยังไงบ้างลูกใครลูกมึงนั่นไง อย่าไปพูดอย่างนั้นกับลูกลูกก็จะพูดอย่างนั้นกับพ่อไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแบบนี้นะ ไม่เอาต้องพูดเพราะๆต่อกัน
นะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทำ
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายเป็นช่วงปราบเซียนช่วงง่วง
ช่วงง่วง
ไม่ใช่โยมนะเรานั่นแหละ ฉะนั้นเราจะมีกิจกรรมให้ทำนะแถวแรกก็
เพื่อให้เกิดความสุขเพราะความสุขสำคัญมากเลย
ต้องเสมอภาคทุกด้าน
ใช่ครับอาจารย์
อายุก็ต้องเสมอกัน
เสมอกัน
พนมมือขึ้นมาจะเสกให้ทุกคนทุกท่านอายุเท่ากันพระนี่ต้องมีเสกนิดๆจะได้ดูคลัง
มีเสกครับ
ดูขลังดูขลังว่าตามนะเอาอายุเท่าไหร่ดี request มาก่อนอยากได้เท่าไหร่20ไม่ฟังใครแล้ว20ไม่ฟังพ่อฟังแม่แล้ว20เนี่ยเอาเท่าไหร่ดีโยม3
ไม่ฟังแล้ว
ขวบเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่องอีก
โอ้โหอันนี้น้อยไป
คุยกันไม่รู้เรื่องเอาสัก14อีกครั้งนะขอบคุณพี่เสกนะก็แต่งเพลงนี้นะ
ครับ
รู้จักพี่เสกนะเสกโลโซ สุดยอด
สุดยอด
ลูกากูของแมนยู1 เดือนยิงแค่2 เม็ด
โอ้โห 2 ลูก
ยิงแค่ 2ลูก แต่พี่เสกแค่นาทีเดียวยิงไป10 เม็ด
ครับ
ปัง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 แต่สุดท้ายไม่โดนดำเนินคดีเพราะตำรวจไปหาหลักฐานไม่เจอกระสุนแม้แต่นัดเดียวเพราะชาวพรหมคีรีนครศรีธรรมราชมาแย่งกันหมดเลยเพราะว่าเป็นกระสุนเสก
ไม่โดน โอ้โห เขามีแต่ข้าวสารเสก <laughs> โอเค
ครับผมพอได้นะพอได้นะ ว่าตามทำไมต้องให้โยมยิ้มโยมหัวเราะสายวิชาการส่งสายตามาถาม
มีเหตุผล
จากงานวิจัยของสวนสัตว์ดุสิตโพล
ครับ ที่มาดีเหลือเกิน
ทุกวันนี้เขาฟ้องร้องกันง่ายเราพูดอะไรต้องเติมนิดนึงเพื่อให้เรา
พี่เติมด้วย
ไม่โดนคดีอย่าไปเอ่ยชัดมันต้องมีเติมมีตัดอะไรนิดนึง
ครับ
ยิ้มหนึ่งครั้งน่าจะเป็นสี
สีชมพู
ยิ้มสองครั้ง
สีแดงดาเรือ
ยิ้มทั้งวัน
สีธัญญา
หัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไป
7 วัน
เนี่ยเรากำลังจะตายนี่เราหัวเราะห้าอยู่ได้อีก
7 วันเลย
5 5
14 วัน
5 5 5 ถ้าหัวเราะทั้งวัน
21 วัน เป็นบ้าแน่นอนครับผม
นานไงนะเสกให้ทุกคนอายุเท่ากันว่าตามนะ
เอาพอดีพอดี ครับ
มูอีมูอีปานีปานีปารัตตาโอราปโนโกระโตมูเอเลอา แถวหน้าถึงขั้นมองประมาณว่าให้ผมพูดจริงๆนะครับ
ได้ <laughs> รู้สึกว่าจะย้อนไปเยอะเหมือนกันนะ
จะได้อายุเท่ากันจะได้มีอะไรให้เราเรียนรู้เราก็จะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยรู้แล้วระดับนี้รู้แล้ว
อ๋อ ครับ
บอดนี่ไม่ต้องไปอ่าน
ใช่
บางคนบอดก็บอดจริงๆนะบอดบอดบอด
มองไม่เห็นน่ะ
ต้องอ่านต้องอ่านนี่เมื่อกี้อาตมากำลังไปอ่านนะ
ครับ
ได้ความรู้ไงเหมือนเมื่อกี้กำเนิดบริษัทนั้นเขากำเนิดยังไง
ใช่
เมียปั่นจักรยานไปซื้อของเมียเหนื่อยเหลือเกินก็เลยเอาอะไรนะมอเตอร์ใส่จักรยานเลยโอ้โหเมียก็ถีบไปแล้วก็ปั่นไปหลังๆบิดเลย
มอเตอร์ โอ้โห บิดเลย
โอ้โหคนอื่นก็อยากได้ผลิตขายดีมากเลย
ครับ
ก็กลายเป็นบริษัทแห่งนั้นไปนะโยมนะพูดเข้าใจไหมเนี่ยที่พูด
โอ้โห
<laughs> จะเอ่ยก็เกรงใจไงแต่คงไม่ใช่คู่แข่งกันหรอกอันนี้น้ำมันอันนั้นรถนะแต่ก็โดยมารยาทเราก็ไม่เอ่ยไงอ่ะรู้สึก14หรือยังทุกท่าน
เกาเกรงใจ ไม่ ครับใช่